สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยเนาะ โอเคค่ะ สถานะคนโสด ชาวพฤษภ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ฝั่งคุณ เก้าดาบ Ace of Pentacles Knight of Swords Strength โห ห้าไม้เท้า โอเค มีคนเข้ามานะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาชัวร์ หนึ่งทุก อ่า หนึ่งเหรียญนะคะ โอกาสใหม่ๆ หรือจะได้เจอกับคนใหม่ๆ อืม แต่ไอการที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา ดูเหมือนเราอาจจะต้องไฟท์หรือจะมีความวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับคนนี้แหละ ตามมา หรือคนนี้อาจจะนำพาอะไรบางอย่างที่น่าปวดหัวเข้ามานะคะ ระวังการทะเลาะหรือปัญหาในเรื่องของอารมณ์ไว้นะคะ จะทำให้คุณปวดหัวไปช่วงหนึ่งเลย อืม ทีนี้เรามาดูดีกว่า ว่าคนคนนี้ยังไง เขายังไง สถานการณ์ความรัก The Sun High Priestess นั่นไง โอเค เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แต่เขายังตัดคนเก่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่เคลียร์ เหมือนจะเคลียร์กันแล้วว่าจะจบอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายมันไม่จบ นึกออกไหม High Priestess นะคะ The World สิบไม้เท้า ชาวธาตุลมเด่นนะคะ เอ่อ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขาเองก็อึดอัดหนักใจ เขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มใหม่ เขาอยากจะจบมากๆกับความสัมพันธ์ตรงนั้น แต่มันก็จบไม่ได้ มันยังคาราคาซัง มันจะจบคนหนึ่งโอเคที่จะจบอีกคนหนึ่งก็เหมือนจะโอเคจะจบ แต่สุดท้ายก็ไม่โอเคที่จะจบ งงไหม คือมันก็ยังเรื่องนั้นแล้วทีนี้ ไอ้ปัญหาตรงเนี้ยมันดันพ่วงมานะคะ โดนสะเก็ดตัวเราเนี่ยแหละ ตัวพฤษภเนี่ยแหละ อาจจะโดนสะเก็ดจากปัญหาจากคนคนนี้ได้นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Nine of Pentacles The World ดูเหมือนเขาจะอยากเริ่มกับคุณนะ โอ้โห ตายละ Devil ยังไม่จบนะ จะเป็นความสัมพันธ์แบบ รักซ้อน เขาจะดึงเราเข้าไปเป็นคนที่อยู่ในซ้อนอีกทีหนึ่งนะคะ ทำให้มีปัญหา และเขาก็มีบางอย่างที่ นำปัญหามาให้นะ Ace of Swords ไพ่ดาบ แล้วก็สิ่งที่เขาปิดบังเรา นะคะ ปิดบังซ่อนเร้นบางอย่าง เขาเข้ามาอย่างเป็นแบบดีมากๆ เข้ามาดีสุภาพนู่นนั่นนี่นะคะ แต่จะถ้าคุณดูไปอีกสักระยะหนึ่งคุณจะรู้เลยว่ามันมี something wrong เกี่ยวกับคนคนนี้อยู่ สังเกตให้ดีๆนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Nine of Swords คุณชอบเขาอ่ะ เขาสเปคเลยอ่ะ อยากคบกับคนเนี้ย อืม อยากคบกับคนนี้ อยากจริงจัง ชัดเจนนะคะ ไม่อยากคุยเล่น ฉันไม่ว่าง ฉันไม่ว่างที่จะคุยเล่น ฉัน ฉันแบบบีซี่นะ ที่จะคุยแบบ จริงจังนิดนึงนะคะ สิบไม้เท้านะ คุณรู้สึกว่ามัน ในการคุยกับเขา หรือในความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา มันมีบางอย่างที่ มันอึดอัดอยู่ในใจ หรือรู้สึกหนักใจเบาๆ มันหนักที่ความคิดด้วยนะคะ อาจจะคิดเยอะ คิดหลายอย่าง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณชอบคนเนี้ย แต่คุณก็อยากที่จะชัดเจนในหลายๆอย่างกับคนนี้เหมือนกัน และอยากให้เขาชัดเจนกับเราคือ อยากให้ทุกอย่างมันเคลียร์ มันโปร่ง มันโปร่งใสอ่ะ เออ แต่คุณก็รู้สึกแหละว่ามีเซนส์ลึกๆว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยที่ฉันยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคต่อไป สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ คุณ โอ้โห เขาก็ชอบคุณมากเลยอะ เขาจะตัดสินใจทุกอย่างเพื่อที่จะได้แบบเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือได้รับโอกาสจากคุณ ก็ดูจะจริงจัง แต่ถามว่าตัดจากทางโน้นได้ไหม เขาก็ตัดแบบไม่ขาดสักทีหนึ่ง นะคะ ซึ่ง ถ้าเขาจะชอบเรามากขนาดนั้นจริงๆอะ แล้วเขาจะตัดสินใจทุกอย่างเพื่อเราได้จริงๆ เขาก็ต้องตัดคนนั้นให้ได้ ซึ่งถ้าเขาทำไม่ได้ก็แปลว่า ไอ้ความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาจะบอกนั้นมันก็ไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ บางทีเราอย่าเชื่อหูอย่างเดียว เราต้องเชื่อตาเราด้วยนะคะ บทสรุปคนโสด สิบถ้วย Lovers นี่ไง คนมีเจ้าของที่ยังไม่ขาด จะเข้ามานะคะ มีเจ้าของมีครอบครัวมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ย มีพันธะ เข้ามานะคะ วอลแวร์มาจีบมาชอบ แล้วเราดันแบบ เออ เขาดันเป็นคนที่ดูแบบน่ารัก หรือเป็นคนที่ถูกสเปคเราด้วยนะคะ อืม เก้าเหรียญ เก้าถ้วย มองว่า จะบอกให้โสดต่อมันก็ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าจะโอเคสำหรับคุณมากที่สุด อย่างน้อยกักพื้นที่ของเราไว้ อย่าเพิ่งให้เขาไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หรืออย่าให้เขาทำ อย่าทำให้เขารู้ว่า เราก็ชอบเขามากๆ เพราะอย่างนั้นเราจะจะตกเป็น เป็นรองในแบบว่าในการตัดสินใจของเขาได้นะคะ ต้องถือไพ่เหนือกว่านะ เซมซี เพื่อนไม่จริง อืม อืม ตัดสินใจไม่ได้ นั่นไง เริ่มละ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ รักตัวเองนี่ รักตัวเองก่อนนะ อาจจะหลงรักเขาหรือรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่อย่าลืมที่จะรักตัวเองก่อน เพราะคนที่เสียใจ ถ้าเสียใจคือตัวเรานะ ให้ความรักนะคะ ความเชื่อใจ very soon deception ใส่หน้ากากความหลอกลวงหรืออะไรที่มันไม่จริง คำโกหกต่างๆ คุณมีโอกาสที่จะได้เห็นสิ่งนั้น สังเกตให้ดี อันนี้อาจจะเป็นคำทำนายที่ เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ เราเข้าไปสังเกตไปดูเอานะคะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณกับคนรักของคุณ ตอนนี้เสียงหมอยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เพิ่งหาย ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ยังมีแบบแหบๆบ้าง หรือไอเป็นช่วงบ้างนะคะ โอเค ฝั่งคุณ Page of Wands สองดาบ อืม ปัญหาการสื่อสารมาแล้วนะคะ มีกำแพงการสื่อสารหรือการคุยกันแล้วไม่เข้าใจกัน ประชดประชันต่างๆ ปัญหาตรงนี้ โอ้โห ประชดประชันเอาแต่ใจ หรือการพยายามเอาชนะอีกฝ่ายโดยคำพูดต่างๆ อันนี้เป็นปัญหาแล้ว แก้ยังไม่ได้นะคะ หรือปัญหานี้ยังไม่จบนั่นเอง ฝั่งเขาเป็นยังไง เจ็ดเหรียญ Nine of Pentacles สามดาบ เป็นคำพูดที่ทิ่มแทงใจเขาอะ เป็นคำพูด ที่หรือเป็นประโยคที่แบบ มันทำร้ายจิตใจของเขามาก นะคะ แต่ถามว่าเขาแคร์คุณอยู่หรือเปล่า ก็แคร์นะ แคร์แต่เขารู้สึกว่า ยิ่งพูด หรือยิ่งมี reaction อะไรบางอย่างออกไป มันจะยิ่งกระตุ้นให้คุณเนี่ย เหมือนแบบ ยิ่งมากขึ้น มันก็ยังไม่ลดลงในจุดนี้ ปัญหาตรงนี้ก็จะไม่จบสักที มันจะกลายเป็นยียวนกวนประสาทไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาเลือกที่จะนิ่งแล้วค่อยคุย หรือนิ่งแล้วก็ดูคุณอยู่ห่างๆ หรือดูคุณอยู่นะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ หรือจะไม่ได้มี reaction อะไรเยอะแยะออกมา พฤติกรรมใดๆออกมา เขานิ่งแต่เขาดูคุณอยู่ เขาจะดูว่าคุณยังไง แล้วเขาจะดูว่าเขาทนได้แค่ไหน หรือเขาจะรับจุดเนี้ย ไปได้อีกขนาดไหนนะคะ มาความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ Wheel of Fortune ห้าถ้วย เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมเลย คือมัน มัน มันค่อนข้างจะมีปัญหากว่าเดิมนะคะ ในความรู้สึกคือ มันเหมือนกับยิ่งถดถอยลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก สถานการณ์ต่างๆนะคะ ยิ่งนานวันก็ยิ่งรู้สึกเหมือนหันหลังให้แก่กัน เขายิ่งรู้สึกว่าการอยู่กับตัวเขาเอง หรืออยู่คนเดียวหรือเป็นโสด มันน่าจะเหมาะกับเขามากกว่าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างจะคิดเยอะแล้วมองไปที่ ความทรงจำเก่าๆ หรือความรู้สึกเดิมๆที่ผ่านมา เทียบกับปัจจุบันตอนนี้ มันยังคงเหมือนตอนนั้นไหม หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความเชิงน้อยใจแล้วเป็นเชิงคิด ทบทวน ว่าฉันควรจะอยู่ตรงนี้ต่อไหม นะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณก็ โห คุณ โห ก็รักเขาอะ ก็รักเขานะ ก็ตัดเขาไม่ได้นะ แต่ทำไมก็ไม่รู้อะ ทำไมต้อง ถึงขั้นแบบว่า ก็ประชดประชันแบบหนักมากอะ ถือดาบอะ อีโก้จัดฟอร์มจัด อยากให้เขาง้อ อยากให้เขาทำ ให้เขาทำตามอย่างที่เราต้องการ โดยที่เราไม่ต้องสื่อสาร เราอยากให้เขารู้ใจเรา ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้สิ่งนั้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดอยู่ในใจ อืม นะคะ ประชดประชันเหมือนแบบ เหมือนจะเลิก หรือทำตัวห่างบ้าง ทำตัวมีปัญหา หรือว่าแบบคล้ายๆว่า ไม่เชิงทำตัวมีปัญหา แต่แบบว่า ทำให้แบบความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่รักเขานะ แต่เรารู้สึกว่า ความรู้สึกกับการกระทำอะค่ะ มันดูสวนทางกันนิดหนึ่งนะคะ เป็นการเรียกร้องความรักใน ในรูปแบบหนึ่งที่ อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายในความสัมพันธ์เท่าไหร่ โอเค เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ แปดเหรียญ King of Cup สิบถ้วย เขาพยายามเต็มที่แล้วนะกับความสัมพันธ์ เขาพยายามมาตลอด แต่พยายามในรูปแบบของเขา นะคะ สิบถ้วยเขายังมองว่า เขาก็ยังรักความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะ แต่แค่ว่ามันอาจจะต้องถอยกลับมาคิดแหละ ว่า คือมันนานวันไปอ่ะ มันยิ่งเปลี่ยนไปในทิศทางลบ แล้วมันจะไปได้อีกนานแค่ไหน ไกลแค่ไหน ยังไง เราอาจจะต้องมานั่งคิดทบทวนตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ฝั่งนู้นจะ ฝั่งหนึ่งจะเหตุผล อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกเป็นหลัก นะคะ ใช้ กันคนละแบบ บทสรุป แปดไม้เท้าการสื่อสาร โอ้โห เจ็ดถ้วย สื่อสารและไม่สื่อสาร คนหนึ่งสื่อสาร อีกคนไม่สื่อสาร ก็จะทำให้คิดกันไปเองต่างๆนานา นะคะ คิดกันไปเองต่างๆนานา คนหนึ่งถือดาบ นะ พร้อมไฟ พร้อมที่จะแบบ หัวดื้อ ฟอร์มจัดอีโก้สูง เย่อหยิ่ง อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ ไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น อาจจะต้องอ่อนหวาน อ่อนโยนกว่านี้สักหน่อย อะไรที่มันตึง อะไรที่มันรัดมากเกินไป ก็ให้มันคลายลงสักนิดหนึ่งนะคะ เจมซี งี่เง่าไปนิด โอ้โห โอเค เจมซีเขาก็ว่างั้นน่ะนะ เหตุเกิดจากความเหงา รักนะแต่ไม่แสดงออก โห ไม่แสดงออกหรือแสดงออกเป็นคนละเรื่องเลยนะคะ ให้ความรัก retreat นะ ช่วงห่างกัน ช่วงปลดปล่อย แล้วก็ลองถามใจตัวเองซิว่าความสัมพันธ์เนี้ย ที่มันเคยปลอดภัย ที่มันเคยเซฟ ที่มันรู้สึกว่า มันโอเคเนี่ย ตอนเนี้ยมันโอเคไหม แล้วมันไม่โอเคเพราะอะไร เราลองมานั่ง list ดูซิ เออ ต้องมานั่งคิดทบทวนแหละนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุย สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ไพ่ฝั่งคุณนะ Nine of Wands เจ็ดดาบ แปดดาบ Queen of Swords แล้วก็ The Sun นะคะ ธาตุไฟ ธาตุลมค่อนข้างเด่น หรือมีอิทธิพลต่อคุณ เมษสิงห์หรือธนู กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าจับตามองคนคุยเป็นพิเศษ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัย คุณมีความ กลัว มีความระแวง มีความระวัง เกี่ยวกับเขา รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่แบบ คุณไม่ไม่ปลอดภัยอ่ะ ไม่ใช่แบบกลัวเขามาฆ่าอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ หมายถึงไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ก็คือว่าแบบ เฮ้ย เขาจะจริงใจกับเราไหม หรือเขานอกใจเราหรือเปล่า หรือเขาคุยกับคนอื่น แล้วเขาจะยังไงกับเรากันแน่ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกแบบ ไม่ stable เลยอะ ไม่มั่นคงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอยากชัดเจน คุณอยากได้ความชัดเจน หรือคุณอยากได้คำตอบ คุณอาจจะเคยถามไปแล้ว เคยถามเขาไป แต่คุณอะ ไม่ได้คำตอบที่คุณ ที่คุณถาม คือถามไม่ตรงคำตอบอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเค ฝั่งเขา Page of Cup Temperance Chariot สี่ไม้เท้า เก้าเหรียญ ขอดูสี่ไม้เท้าเก้าเหรียญหน่อย ขยาย อืม สักนิด จะดีกว่าคนเยอะเหลือเกิน อืม ชิลมาก มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน นะคะ หว่านเสน่ห์ไปเรื่อย เช็คเรตติ้งเก่ง หรือจะเป็นคนที่ดูแบบ ดูเป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่แบบว่า เข้ากับอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายนะคะ เข้าสังคมได้ง่าย ปรับตัวเก่งนะคะ ไม่ว่าจะทั้งชีวิตเอ่ย หรือว่าในเรื่องราวความรักก็ตาม นะ เขาชอบที่จะอยู่เป็นโสดนะคะ เขาชอบไม่เชิงว่าอยู่เป็นโสดหรอก เขาชอบที่จะอยู่แบบว่า ไม่มีอะไรมาจำกัดเขา ไม่มีอะไรหรือใครที่แบบว่า บงการเขานะคะ หรือสั่งเขาอะไรแบบเนี้ย เขาต้องการเป็นนายตัวเอง นะคะ ในเรื่องราวความรักด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์ กับใคร และตอนนี้ก็ยังไม่ได้ คอมมิตเมนต์ กับใคร เช่นกัน ทีนี้ เขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่ จริงจังแค่ไหน ชอบเราไหมยังไง Wheel of Fortune King of Wands Knight of Pentacles The Moon Hierophant ถามว่าชอบไหม ชอบ แต่ไม่ได้ถึงขนาดที่เป็นแฟนนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดที่เป็นแฟน ยังเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน มากกว่าพี่น้อง แต่มันมันอยู่ในระดับแบบว่ากิ๊กกักอะ มันยังต้องใช้เวลา อีกอย่างหนึ่ง เรายังไม่แบบว่ากระชากใจเขาขนาดนั้นด้วย อืม แต่ถ้าเราพยายาม มันก็จะเป็นอะไรที่ดูฝืน และเขาก็จะดูออก นะคะ อืม แล้วถ้าเขาดูออกเขาก็จะมองว่า เราก็จะกระชากใจเขาได้ไม่นาน เออ แล้วเราก็จะกลับไปเป็นตัวเอง ในแบบที่เขาอาจจะรู้สึก น้อยลงนะคะ ประมาณนั้น คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Ace of Pentacles โห คุณอยากได้คำตอบที่ชัดเจนจากเขาอะเนี่ย ความกระจ่างใส แล้วก็ความกลัวเข้ามาอีกแล้วนะคะ อยากได้โอกาสจากเขา อยากเริ่มกับเขา อยากเริ่มต้นกับเขา แต่ในการเริ่มต้นก็มีความกลัว มีความระแวง มีความไม่กล้า อืม มีความไม่มั่นใจในตัวเขาเยอะ เพราะเรารู้อยู่ อยู่แล้วอะ ในความรู้สึกว่าเขาเป็นแบบไหน เขาเป็นคนยังไง เขาต้องการอะไรนะคะ แต่เราคิดว่า เขาเนี่ยน่าจะให้โอกาสเรา หรือเขาน่าจะมองความสัมพันธ์ หรือมองเรื่องความรักใหม่ได้ หรืออาจจะเปลี่ยน อะไร ในเรื่องของความคิดของเขาได้ในจุดนี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ Lovers โห เขาเนี่ย คิดนะที่จะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นในชีวิตของเขา แต่มันมากกว่าหนึ่งคน และเขาไม่ต้องการอะไรที่แบบ คนเดียว แล้วแบบว่าคบกันชัดเจนเป็นแฟนกันโน่นนั่นนี่แต่งงานอะไรเงี้ย เขาไม่ได้มีความคิดตรงนั้นนะคะ จบนะคะ จบ ความคิดตรงนั้นคือไม่มี แต่ถ้าคุยไปเรื่อยๆ สวีทวันนี้ชอบ ก็คุยกันไปเรื่อยๆ โอเค คุยได้ยาวค่ะ คุยได้นาน แต่ถ้ามีความรู้สึกว่า ต้องการความชัดเจนหรือคบกันแบบ ขึ้น status on Facebook อะไรอย่างเงี้ย หรือบอกชาวโลกให้ได้รู้เงี้ย คงไม่ ไม่ ไม่แน่นอนนะคะ โอเค ต่อไป บทสรุป สองดาบ Empress Page of Swords เก้าถ้วย Nine of Wands เขายังเล่นไปค่ะ เขายังเล่นไปเรื่อยๆ นะคะ เราไม่สามารถที่จะไป control อะไรเขาได้นะคะ ยิ่ง control เขายิ่งหนี นะคะ เราดีลกับคนที่หันหลังให้กับความรัก ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ต้องการความรักนะ เขาต้องการความ happy อ่ะ เออ เขามองว่า เขามองว่าคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันคือความสุขในแบบที่ ในแบบที่ คือความนิยายความรักของแต่ละคนมันคงไม่เหมือนกันจริงๆในยุคนี้นะคะ มันก็หลากหลาย แต่สำหรับเขาคือชิลมากกว่า ถ้ายอมรับ ในความเป็นเขาได้หรือยอมรับในจุดประสงค์เป้าหมายของเขาได้เนี่ย ก็คุยกับเขาได้ยาวเลยนะคะ อืม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพยายามจะ control เขา จบเลยค่ะ ไม่ได้ไปต่อแน่นอนนะคะ จริงใจไม่จริงโจ้ ก็จริงโจ้นี่นะ อย่าทำให้รัก หลอกดาว Romantic feeling soulmate make the effort นะคะ อืม soulmate ของคุณยังไม่ใช่คนนี้ แต่ว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะ มันดูดีฟมากๆเลยอะ มันดูลึกซึ้ง มันดูแบบว่า มันลึกแบบบอกไม่ถูก มันรู้สึกแบบคนนี้เนี่ย น่าจะรู้จักกันมานาน หรือแบบเหมือนรู้สึก รู้จักเขามานานมาก รู้สึกเข้าใจ รู้สึกแบบอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเขา นะคะ รู้สึกแบบแบบ เฮ้ย หรือเขาเป็นเนื้อคู่ของเรา แต่ถามว่าใช่ไหม ไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ เป็นตัวหลอกเฉยๆ มันเป็นความรู้สึกที่เป็นเชิงจิต จิตวิทยาอีก อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ โอเค คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ